สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปนี้นะครับ จะมาทำบายศรีช่อบายศรีนะครับพรหมประกาศิตนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ตัวที่เรา ห่อนิ้วไปวันก่อนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยสีเหลืองแดงนะครับ นี่นะครับ สีเหลืองแดงที่เราห่อไปรอบก่อนนะครับ ก็จะมาเข้าช่อเป็นช่อบายศรีพรหมประกาศิตแบบนี้นะครับ หรือบางที่อาจจะเรียกว่าพรหมดาบนะครับ พรหมสองหน้าหรือว่าจะเป็นพรหมพัดหรือว่าบางที่อาจจะเรียกว่า พรหมเพชรรัตน์นะครับ ก็คืออันเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นพรหมเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับแม่16นะครับ ด้านละ16นิ้ว ครับ เดี๋ยวตัวนี้มาเข้าต่อให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะเริ่มให้ดู ในส่วนของยอดตัวนี้นะครับ เราจะใส่เป็นลวดก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ที่จะทำให้มันสามารถดัดได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ทำเป็นยอดเกลียวก็ได้ จะเข้าแบบกาบข้าง ตัวนี้ทำติดมือมาแล้วเดี๋ยวจะ เข้าต่อให้เสร็จ
อะไรกิน
เราต้องแม็กตัวนิ้วบายศรีเนี่ยให้มัน
ฮะทอดนี่สิหนึ่งผสม
เอ้ยมันไม่ทันสูงเว้ย
มันซีเบิ่งหรอบ่
แน่นนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่
มันยังเป็นตัวใสๆอยู่ไหม
แล้วก็เป็น
นี่มันน้ำขาวๆ
อืมหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอา
ไม่เคลื่อนนะครับ
นึ่งเอา
2 4 6 8 10 12 14 2 นิ้ว ฝั่งละ2 นิ้วเนาะตัวนี้ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มใหม่ให้ดูนะครับ
โอ้ยรีแลกซ์แอลวันคือปวดเอว หาหมองนั่งพิงเสากันนะ
ให้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ว่ามือใหม่นะครับลองทำนะให้เตรียมตัว ผ้านุ่งนะครับพับเป็นสามเหลี่ยมไว้แบบนี้นะครับเนี่ย พับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พับแบบนี้ไว้นะครับสอดกันไว้ แบบนี้นะครับสอดกันไว้แบบนี้เราเตรียมไว้เยอะๆเลย พอถึงเวลาเรามาเข้านะครับมันก็จะได้สะดวก ไม่ต้องเข้าไปพับไปนะครับมัน จะยาก
ล้างปัดเลย
คลิปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับหรือยาวกว่านั้นฉะนั้นถ้าเกิดว่า เพื่อนๆที่สนใจจริงๆนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับเปิดดูคลิปนะครับ เปิดดูคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องนะครับสนับสนุนทางผมนะครับ จะได้มีรายได้เนาะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้แผ่นใบตองนะครับ ม้วนนะครับ พับเก็บงาน นะครับพับเก็บแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็แม็กนะครับแม็ก ให้แน่นไปเลย เพราะว่าเราจะโชว์ด้านนี้นะครับเราแม็กเก็บด้านหลังตรงนี้ เวลาเราประกอบแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้โชว์หรอกเราก็ปักดอกไม้อยู่ดีนะครับมันก็หายไปอยู่ดี ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งช่อ ทีนี้เรามาเริ่มต้นตั้งแต่แรกเนาะ มาทำแบบครึ่งๆกลางๆ เมื่อเราเตรียม ตัวยอดตัวนี้ได้แล้วนะครับตัวยอดตัวนี้ได้แล้วแล้วก็เปียใบตองต่อสัก 3-5 ชั้นเนาะ ส่วนความยาวตรงนี้นะครับจำนวนชั้นก็แล้วแต่ความชอบเลยครับว่าจะเอายาวขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราเปียยาวเราอยากดัดให้มันเป็นเปลวนะครับเราก็ใส่ลวดเข้าไปด้วย เสร็จแล้วตัวใบตองที่เราจะเอามาเข้าช่อนะครับตัวผ้านุ่ง เราตัดส่วนแข็งๆออก ตัวหัวตอง เสร็จแล้วเราก็พับ นะครับพับเป็น พับครึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยทำนะเราเน้นแบบครึ่งๆเลย แล้วเราก็พับ เป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเนี่ยพับเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็พับครึ่งเข้ามา เตรียมไว้เนี่ย เพื่อที่จะได้เอามาสอดประกบด้านข้างแบบนี้ครับ เราสามารถพับ เตรียมไว้ได้เลยนะครับเตรียมไว้ก่อนได้เลยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปพร้อมแล้วก็ พับไปพร้อมนะครับเพราะว่ามันจะดูยุ่งยากนะครับ มันจะทำให้เราเบื่อแล้วเราก็สอดไว้นะครับสอดเป็น แบบนี้เขาจะเรียกว่าสอดซองกระสุนสอดไว้แบบนี้ ครับสอดไปเรื่อยๆนะครับจนได้ความยาวแบบนี้เวลาเราวางไว้ดึงมาใช้มันจะง่ายนะครับเนี่ยมัน ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยด้านนี้เราก็ใส่ตัวนิ้วบายศรี แล้วก็แม็ก อีกด้านหนึ่ง ใส่ให้เวลาเรามองอย่างเงี้ยให้ดอกพุดมันอยู่เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางที่สุดแม็ก พอมันอยู่ เราก็เอาตัวผ้านุ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ย สอดได้เลย แม็ก1 2 3อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ <coughs> เสร็จแล้วตัวนี้ที่มันเกินไปนี้เราก็เปลี่ยนออก เพื่อที่มันจะได้ไม่บานนะครับ
ผักเลย นี่เด็กผักนี่ใช่ไหมที่ไหน
ช่อมันจะได้ไม่บานถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดออกเนี่ยมันจะบาน แล้วมันจะทำยาก
มีแต่ผักไม่ได้ปากมากไปอีกตั้งหาก
จากแล้ว มันก็ได้พ่อกินเนาะ
แล้วก็ยังปากให้อยู่นี่ดิ
หันเข้าหาตัวแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามือใหม่นะเราหันตัวเนี่ยเข้าหาตัวแบบนี้ การไล่นิ้วบายศรีก็ค่อยๆไล่สีนะครับให้มันค่อยๆดีดขึ้นมานะครับ
แจ้งอยู่เด้อ
เหมือนตัวนี้นะครับเนี่ย
เอามัน ไปแจ้งอยู่เลย
เสร็จแล้วเราก็ไล่ตรงเลยพอสักนิ้วที่3นิ้วที่4เราก็ไล่ตรงเลยก็ได้นะครับ มันจะได้ง่ายเนาะถ้าเกิดว่าเราไล่ให้มันค่อยๆยาวค่อยๆยาวไปทีนี้ มันจะทำยากเพราะว่ามันมีสองหน้ามันไม่เหมือนบายศรีหน้าเดียว อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับคนที่ว่ามือใหม่หัดทำ ช่วงบนๆเนี่ยเราฉีกตัวผ้านุ่งสัก3นิ้วนะครับ
มาใช่เสร็จ
พอเข้ามาสัก นิ้วที่7นิ้วที่8เราใช้ผ้านุ่งความกว้างประมาณ5นิ้วนะครับ ความถี่ห่างของช่องไฟเราก็ให้มันเหมาะสมกับตัวนิ้วบายศรี ดูการไล่นิ้ว สำคัญเลยคือตัวนิ้วบายศรีเนี่ย เวลาเราห่อนิ้วเนี่ยพยายามให้มัน มีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ ช่องไฟ อะไรต่างๆพวกความห่างของแต่ละสีถ้าเกิดว่าเราห่อแยกสีแบบเนี้ยเน้นสีสันนะ หลายๆสีมันจะเห็นชัดสีมันจะตัดกันชัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราห่อนิ้วแบบ ไปคนละทางนิ้วหนึ่งยาวนิ้วหนึ่งสั้นบอกเลยว่าเกิดปัญหามากในการเข้าช่อบายศรีแบบนี้ ทุกแบบแหละไม่ใช่เฉพาะแบบนี้แบบเดียว ลูกแม็กเราไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับเราแม็กให้งานมันแน่นให้มันอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแม็กจน มีแต่ลูกแม็กแข็งไปหมดนะครับก็คือให้อยู่ในความพอดี เนี่ยนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เย็บลงไปเรื่อยๆให้ได้ขนาดได้จำนวนนิ้วตามที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นิ้วตัวนี้นะครับก็ตัวคลิปก่อนผมทำไปแล้วมันจะเป็นนิ้วริบบิ้นสีขาวแล้วก็ห่อด้วย ชั้นที่1ริบบิ้นสีขาวชั้นที่2สีเหลืองชั้นที่3เป็นสีแดงนะครับแต่ริบบิ้นที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นมีคลิปทองนะครับมันก็จะดูเป็นประกายทอง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นไอเดียให้กับ เพื่อนๆนะครับที่กำลังหัดทำบายศรีนะครับ ได้ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ย้ำเลยเข้าช่อบายศรีแบบไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือความถี่ห่างของช่องไฟตัวนี้เนี่ยให้มันสมดุลกับตัวนิ้วบายศรีนะครับขนาดนิ้วบายศรี จะถี่เกินไปก็ไม่ดีนะครับห่างเกินไปก็ไม่ดี เอาแบบพอเหมาะนะครับ สำคัญเลยเนี่ยตัวห่อนิ้วเนี่ยตัวนิ้วให้มันมีหางหน่อยนึง ลืมบอกไป ให้มันมีหางจับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตัดริบบิ้นสั้นจูเนี่ย มันเข้าช่อบายศรียากนะครับ ส่วนตัวการเปียยอดเปียอะไรเนี้ยก็คือเหมือนกันหมดนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันหมดกับคลิปเก่าๆคลิปก่อนๆนะครับ ก็สามารถไปตามดูได้นะครับ ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ไอเดียนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเข้าให้มันถึงแม่16นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเข้าจนครบ16นิ้วเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอตัดจบเลยแล้วกันเนาะไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆ พอเข้าเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้แหละ แม่16อันนี้มันยังไม่ถึงแม่16ได้ประมาณแม่9เนาะ2 4 6 8 9อันนี้แม่9นะครับ เนี่ยเวลาเราประกอบบายศรีพรหมประกาศิตนะครับตัวแม่9เราจะใช้เป็นแม่9ธรรมดาก็ได้นะครับหรือ ประกอบเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเวลาเราประกอบเนี่ย เวลาไปแต่งแล้วก็จะมีตัวพรมอีกตัวหนึ่ง แบบนี้ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ จะให้ดู ก็พรหมประกาศิตเราก็จะประกอบแบบนี้เนาะ แบบนี้ ก็กรวยตรงกลางแล้วก็ตัวนี้วางแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ลองไปหาดูรูปได้เดี๋ยวถ้าเกิดประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ <coughs> เอารูปเอาคลิปลงให้ดูใน TikTok นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ